แจ้งข่าววันที่ 1 สิงหาคม 65 วันนี้เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วครับ รวมถึงไทม์ไลน์การโอนเงินเข้าบัตร รวมถึงคนละครึ่งเฟส 5 และการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 1 สิงหาคม 65 มีวงเงินซื้อสินค้าเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 หรือ 300 บาทนะครับผมรวมถึงส่วนลดค่ารถโดยสารบขส 500 ค่ารถไฟ 500 ค่ารถไฟฟ้า 500 บาทนะครับผมซึ่งจะเป็นวงเงินปกติอยู่นะครับส่วนวงเงินเพิ่มกำลังซื้อที่เพิ่มเข้ามาเดือนละ 200 บาทนั้น จะเข้าในเดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคมโน่นนะครับผมส่วนการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 นั้น กระทรวงการคลังแจ้งมาแล้วว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมเดือนนี้นะครับผมแต่กำหนดการออกมานั้นว่าจะวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอการประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังอีกครั้งนะครับผมใจเย็นๆนะครับหากมีความคืบหน้าของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับไทม์ไลน์อื่นๆนั้นนะครับในการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไทม์ไลน์ในการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 5 จะมีดังนี้นะครับผมในวันที่ 10 สิงหาคม 65 ก็จะเป็นวงเงินผู้สูงอายุในอัตราปกติ 600 ถึง 1,000 บาทเข้ามาที่บัญชีธนาคารหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดผ่านอบต.เทศบาลหรือว่าเขตนะครับผมในวันที่ 15 สิงหาคมก็จะเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ 50 หรือ 100 บาทเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันที่ 15 สิงหาคมก็จะมีวงเงิน 50 หรือ 100 บาทเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมวันที่ 18 สิงหาคมก็เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้านะครับ 18 สิงหาคมเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผมค่าไฟไม่เกิน 315 บาทค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทนะครับผมส่วนวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ 19 สิงหาคม 65 อันนี้ก็จะเป็นวงเงินนะครับ เพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุที่จะเข้ามาที่บัญชีเช่นเดียวกันนะครับผมในอัตราที่100 ถึง 250 บาทนะครับเป็นเงินเพิ่มพิเศษของผู้สูงอายุเข้ามาที่บัญชีธนาคารนะครับหรือว่ารับเป็นเงินสดเช่นเดียวกันนะครับผมและในวันที่ 19 สิงหาคมเช่นเดียวกันก็จะเป็นการเปิดลงทะเบียนนะครับคนละครึ่งเฟส 5 สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังหรือว่าผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ครับส่วนคนเก่าที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 มาก่อนก็ในวันที่ 19 สิงหาคมก็มีการกดยืนยันการใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 ที่แอปเป๋าตังนะครับผมฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังที่มือถือแนะนำให้ดาวน์โหลดแอปแล้วก็ ยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อรอการกดใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส5ที่มือถือนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับผมแอปเป๋าตังเตรียมไว้ให้พร้อมทั้งการลงทะเบียนใหม่แล้วก็การกดยืนยันใช้สิทธิ์วันที่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะครับเพื่อที่จะรอใช้จ่ายคนละครึ่งเฟส5เริ่มวันที่ 1 กันยายนจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 65 ครับโดยวงเงินคนละครึ่งเฟส5อยู่ที่ 800 บาทสำหรับวงเงินคนละครึ่งนะครับผม แล้วก็ท่านผู้ชมในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ 22 สิงหาคมก็จะเป็นวงเงินผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวงเงินผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผมกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยครับโอเคท่านผู้ชมก็เป็นการแจ้งข่าวสารกันนะครับ 1 สิงหาคม 65 รวมถึงไทม์ไลน์อื่นๆที่จะมีการโอนเงินและก็การลงทะเบียนนะครับผมทั้งนี้การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นเดี๋ยวรอการประกาศแถลงการอย่างเป็นทางการจากกระทรวงการคลังอีกครั้งซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนครับผมอย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันไว้นะครับกับช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็ขอให้สู้ๆกับการทำงานวันใหม่วันนี้ด้วยนะครับวันจันทร์ที่ 1 สิงหาคม 65 หากมีความเพิ่มเติมอย่างไรใครมีคำถามข้อสงสัยก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ